สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี เสี่ยบอยสุขุสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้กะเสี่ยบอยสิมา ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะที่ให้การรับชมรับฟังกดติดตามเสี่ยบอยหมูสดมาตลอดครับตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นครับอืมตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปตั้งแต่มื้อแรกครับอืม จนมาถึงวันนี้นะครับเนาะอืม มื้อนี้ดีใจแฮงครับอืม ถึง ห้าพัน ซับครับอืม ยังบ่ฮอดเดือนครับพี่น้องนี่โอ้ยให้การรับชมติดตามเป็นกำลังใจให้เสี่ยบอยตลอดนะครับเนาะตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมา ผมกะ จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับพยายามเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอืม วันเสาร์อาทิตย์นี่ผมก็สิ หยุดร้านเครื่องมือหรือจังไดจะไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะจะได้สรรหาคลิปที่ใหม่แล้วก็แปลกๆให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่ตลอดเนาะครับเนาะอืม กะสิถ่ายวิถีชีวิตชาวบ้านรอบภาครอบแอวเนี่ยครับอืมอยู่ในกุลคำนี่แล้วก็ อำเภอข้างๆหรืออาจจะเป็นข้ามจังหวัดเนาะใครเนาะเออถ้ามัน มันว่างหรือเป็นมันหยุดเสาร์อาทิตย์เงาลูกสาวปิดจังซี่ก็จะได้ข้ามจังหวัดไปถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่ละหม่อง ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่อีหยังแหน่มีงานหม่องไหนแหน่เออมีบุญบั้งไฟบ่เออจักหน่อยก็สิเป็น ดำนาล่ะครับจักหน่อยเออผมก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ละหม่องแต่ละเจแต่ละอำเภอเนาะสถานที่ท่องเที่ยวเออ สวนน้ำบ่เออหรือจะเป็นสวนสัตว์บ่อ่าผมก็สิไปถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเบิดคุหม่องอ่าหรือว่าสิมีงานนะครับตามบุญ บุญอยู่ในวัดบ่เออหรือเพิ่นใส่บาตรยามมื้อเช้าหรือเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ล่ะงานทุกๆนี่ครับผมก็สิถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับอืมคุหม่องคุเจผมก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะเออที่พี่น้อง เอฟ ซี ให้การรับชมและติดตามเบิ่งคลิปเสี่ยบอยตั้งแต่ต้น จนมาถึงทุกวันนี้นะครับเนาะอืมจะ ทะลุถึง ห้าพัน ซับครับอืมที่พี่น้องติดตามนี่ก็โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ นะบั้งไฟอันอันตัวที่จุดเมื่อยานี่มันเป็นอัน บั้งน้อยเนาะครับเนาะอันนี้บั้งละ สามสิบบาทนะครับเนี่ยบั้งใหญ่ บั้งร้อยก็มีครับแต่มันใหญ่ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวผมสิจุดให้เบิ่งตอนกลางคืนเนาะครับเนาะเออเดี๋ยวมึงไหมอันนี้ผมสิลองให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง นี่ครับ ตัวนี้ก็ตัวตัวใหญ่อยู่ครับอันนี้อันตัวบางยานี่ อันละสิบบาทครับเอออันนี้ผมสิจุดให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้บั้งละสามสิบบาทเออบ่แม่นยี่สิบบาทสามสิบบาทเออมันอันใหญ่เพราะว่ามันมันมีอันละสิบบาทแล้วก็อันละสามสิบแล้วก็ห้าสิบแล้วก็ร้อยนะครับเนาะ อันนี้ผมสิจุดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่ามันจะ ปี๊ดขึ้นไปหลายปานใดหั่นนะเออผมก็บ่เคยซื้อมาจักเทื่อดอกยามยามเฮาไปส่วนมากมันสิบ่มีขายครับมันสิมีขายตามบุญบั้งไฟครับอืมอันจังซี่อันใหญ่อันน้อยอันละสองร้อยก็มีครับบักใหญ่เป็นเป็นพอบีพอพอ พี วี ซี สามนิ้วสามหุ่นหมดละเออเกือบสามนิ้วใหญ่สิครับซ้ำแขนนี่ครับซ้ำแขนสิบักใหญ่ครับอืมถ้าเป็นอันละอันละสองสามร้อยเราก็มีขายอยู่ แต่ว่าเราก็บ่กล้าเฮ็ดหลายเราเฮ็ดอันนี้น้อยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ จุดตัวนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะว่ามันขึ้นแฮงส่ำใดถ้าฟังเสียงนะครับเนาะแป๊บนึงครับ อ่าพี่น้องครับก็ได้ตั้งแล้วมาแล้วเอา ตั้งใส่ขวดเรียบร้อยอ่ะสิจุดเลยได้ป่ะนี่โอ้ยแล่นทันบ่นอนหรือจังไดเนาะเอ้า นี่ครับจะทำการจุดแล้วนะครับเนาะถ้าเบิ่งเสียงเสียงเป็นไตแห้งเลยนะครับบังนี่ ทางขึ้นบ่มัน มันแห้งเด้ นะครับจุดโอ้ยกับไฟกับ <laughs> กับไฟกับบ่ขึ้นนะครับเนาะ โอ้ยบังไฟล้านไปเมื่อวานนี่เพิ่นก็บ่ได้จุดซ้ำถ้าสิถาเบิ่งเพิ่นจุดหรือจังไดเกือบกับหกโมงเกือบทุ่มนึงเพิ่นว่าบ่จุดซ้ำ ตามจริงมันก็จุดบังไฟแข่งมื้อนี่แหละครับอืม ผมเป็นจังไดก็ผมก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ลงคลิปแต่ว่าเพิ่นจุดอยู่แต่ว่าเสียงเพลงมันดังหั่นล่ะครับอืมดังตึมตึมตึมแบบย่ำติดแดงติดเหลืองล่ะผมก็เลยบ่ได้กล้าลงเนาะครับคลิปอันนั้นคลิปบังไฟล้านนะอ่าบัดนี้จังได๋ผมสิจุดบังไฟให้เบิ่งแทนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาโอ้ย ทั้งย่านทั้งจุดเนาะบัดนี้ โอ้ยคือสิบ่แตกดอกเอา ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เอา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  โอ้ครับป๊อขึ้นคักขนาดเลยพุดะไปจุดสุดพุดะตัวนี้โอ้แห้งครับบังละสามสิบบาทดังเกินไปเลยครับ โอ้ ติดเกินแห้งเกินแห้งครับยังเหลืออีกจะบังเดี๋ยวผมสิมาลองให้เบิ่งไหมเนาะ อ่านี่ครับ อันนี้มันเป็นบังน้อยครับดิบังละสิบบาท เดี๋ยวหัวมันก็สิเป็นน้อยๆจังน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็เทศบ่องตันก็ไปในหูมันเนี่ยนะครับอืม มองนี่ไปอีกจังน้อยเดี๋ยวผมก็สิลองให้เบิ่งว่า มันแห้งซ้ำอันเมื่อกี้เนี่ยบ่เพราะว่าอันเมื่อกี้มันก็ละสามสิบบาทเนาะครับเนาะอันนี้อันละสิบบาทเพิ่นเฮ็ดขายเดี๋ยวผมสิลองให้เบิ่งตัวนี้ว่ามันสิ จวดส่ำใดนะครับเนาะอืมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวผมลองให้เบิ่ง อ่าก็ได้ใส่ไว้เลยกินพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะพูดอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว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 กลับไปเบิ่งไกลๆนะครับเนาะสิจุดจังไงเนาะมือนึงก็หยิบไว้มือนึงก็ตั้งบ่ได้นะครับเนาะ เอาเป็นยังไฟแช็กกับบ่ออกบัดนี้ จุดที่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเดี๋ยวนะครับเด้อ แต่ว่าตัวนี้มันก็สิ คอยก็ตัวเมื่อกี้เนี่ยแหละครับเอาค่อยๆเบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ยไฟก็บ่ออกอ่ะจุดแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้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  โอ้ ไปแล้วครับปุ้ย ไปจนสุดเลยแต่ว่าเสียงตัวนี้มันบ่ค่อยแห้งคือตัวนั้นนะครับเนาะ อ่านี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ตอนเย็นๆที่สี่แยกกุลคำนะครับเนาะโอ้ท้องฟ้าครึ้มครึ้มครึ้มเป็นแต่ฝนสิตกบ่เนาะมื้อแลงเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับอืมตกก็ตกบ่แห้งดอกตกพอปอกๆแป๊กๆนี่แหละแต่ว่าพอได้ยินเสียงสังกะสีดังนี่แหละอ่าตกอยู่บ่โดนครับประมาณว่างเช้านาทีนี่แหละครับเมื่อเมื่อคืนใครในแต่ ไฟบ่ดับเออถ้าไฟดับเดี๋ยวโอ้ยากแต่ว่าดับอยู่ครับดับแป๊บนึงเพิ่นก็มาเมื่อคืนเนี่ยครับอืมนี่ครับฟ้าครึ้มถ้าไปทางฝนก็เป็นอันนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับเนาะพูดฟ้าแดงออกแล้วครับสงสัยที่ฝนคือสิตกแล้วครับมื้อแลงนี่จังได๋ก็ตกครับมันครึ้มมาเบิดแล้วครับเนาะพูดฟ้าขออนุญาตถ่ายแหน่จักกาจักไดเออ
จ้าอยากมาถ่ายเนี่ย
เออเฮ็ดอีหยังครับอันนี้ สวัสดีครับและก็คือบรรยากาศโดยรวม ย่ำย่ำมะแลงครับบัดที่แยกกุลคำกะ ที่บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้แหละครับเนาะอ่าเป็นยังไงมาคลิปนี้ จุดบั้งไฟเป็นยังไงกะ กดถูกใจกดติดตามให้เสี่ยบอยนี่เด้อครับเด้ออ่าสุดท้ายนี้กะขอความสุขสวัสดีจงเป็นของพี่ของน้อง เอฟ ซี เสี่ยบอยสุคุณ นะครับเนาะเป็นยังไงกะ ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อมือนี่ฮอดห้าพันซับแล้วโอ้ดีใจดีใจครับพี่น้องเนาะอ่ะเป็นยังไงกะ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้การรับชมและก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เสี่ยบอยในเด้อครับเด้ออ่ะขอบคุณครับ